วันนี้ชมรถกับน้องแป้งเช่นเคยนะคะ วันนี้มีรถเก๋งไซส์กลางมาให้ลูกค้าชมนะคะ เก๋งกลางของเรานั่นเองนะคะพี่เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E แล้วก็ตัว อี แอล นะคะ วันนี้น้องแป้งมีตัว Honda Civic ทั้งสองคันมาแนะนำลูกค้าเลยนะคะ มีทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปี สองพันยี่สิบ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ และที่สำคัญวันนี้เหลือราคาพิเศษเพียง ห้าแสน กว่าบาทนะพี่สำหรับใครที่กำลังมองหารถ Honda Civic โฉม เอฟ ซี อยู่นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่นะ เดี๋ยววันนี้น้องแป้งพาลูกค้าชมคร่าวๆกันก่อนละกันนะคะพี่ว่าว่าตัวนี้ออปชั่นมายังไงกันบ้างนะคะ ส่วนเรื่องเงื่อนไขนะพี่สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับน้องแป้ง โดยตรงได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอด เก้าเก้า แอด เก้าเก้าเก้า จี หรือโทรมาที่ ศูนย์หกหนึ่ง สองสามศูนย์ เจ็ดเก้าแปดเจ็ด น้องแป้งสามเหลี่ยมออโต้ได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาชมคันสีขาวกันก่อนละกันนะคะพี่นะ ตัวนี้เป็นโฉมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นตัวสีขาว ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์สวยๆเลยนะคะ และที่สำคัญตรงนี้ก็คือกระจังหน้าโครเมียมโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวยๆเลยนะคะ อ่า มาส่วนตัวของด้านข้างของเรา ตัวนี้ก็จัดทรงลงแม็กให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวติดกับตัวกระจกมองข้างให้ลูกค้าเลยนะคะ ด้านบนก็คือเป็นตัวสีขาวที่สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบโครเมียมด้านล่างเป็นตัวสีดำตัดกับตัวรถให้เลยนะคะ อ่ะ มาส่วนของตัวด้านประตูของเราตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบประตูแบบ keyless เลยนะคะ ก็คือถ้ากุญแจอยู่ใกล้มือก็คือสามารถกดแล้วก็ล็อกปิดได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวของทรงซีดานนะคะพี่นะ ถ้าเป็นโฉมของ เอฟ ซี ซีดานก็หมายถึงว่าทรงสี่ประตูของเรานั่นเองนะพี่ แต่ถ้าสมมติลูกค้าคนไหนที่อยากได้ทรงแบบ เอฟ เค อะไรเงี้ยค่ะ ทรงห้าประตูก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะพี่นะ อ่ะ มาตัวของทางด้านท้ายกันก่อนละกันนะคะ นี่ด้านท้ายของน้อง Honda Civic นะพี่ ถ้าลูกค้าคนไหนที่อยากชมด้านในนะ สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเงื่อนไขพิเศษกับน้องแป้งได้เลยนะคะ ที่ แอด เก้าเก้าเก้า จี ได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งด้านในให้ลูกค้าชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ไฟท้ายของเราก็จะเป็นโฉมของเหมือนตัว C นะคะพี่นะ โลโก้ Honda แล้วก็จะมีตรงของ Civic ให้นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะพี่ด้านท้ายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาชมด้านนี้กันก่อน นี่ ส่วนทางด้านนี้นะคะ รถตัวสีขาวสวยๆเท่ๆเลยนะพี่ สำหรับใครที่แบบสนใจรถที่เป็นแบบคันสีขาวอะไรเงี้ยค่ะพี่แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้จัดทรงลงแม็กให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะ โอ้โห คันนี้ถ้าสมมติว่าลูกค้าจะไฟแนนซ์ก็งวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ปลายหมื่นต้นๆนะคะพี่นะ จบเลยนะพี่นะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ปลายหมื่นต้นๆจบเลยนะพี่ อ่ะ มากันอีกหนึ่งคัน นี่สำหรับใครที่ไม่ชอบสีขาวนะ วันนี้น้องแป้งมีตัวสีเทาดำมาให้ลูกค้าชมนะคะนี่สำหรับตัวของ Honda Civic คันนี้นะพี่นะกระจังหน้าแบบโครเมียม เป็นแบบสีสีเทานะคะ สีเทาตัดกับตัวรถสีเทาดำนะพี่นะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ตัวนี้โอ้โห ไม่ว่าจะขาวหรือเทาก็สวยเหมือนกันเลยนะคะ มาส่วนของตัวด้านข้างกันก่อนละกันนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กเดิมมาจากศูนย์โรงงานเลยนะพี่นะ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนไม่ชอบแม็กเดิม อยากได้แบบแต่งก็สามารถทักเข้ามา หรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแป้งนะวันนี้น้องแป้งเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้าหนึ่งชุดเลยนะคะนี่ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด นะพี่นะสำหรับตัว E หรือว่าตัว อี แอล นะคะ แต่ถ้าสมมติลูกค้าคนไหนอยากได้เป็นตัวท็อปสุดก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะคะพี่นะ จะเป็น หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Turbo เลยนะพี่สำหรับใครเป็นที่อยากได้ตัวของ Honda Civic ที่เป็นตัวท็อปสุดของเรานะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น เอฟ บี เอฟ ซี อ่า เอฟ เค หรือ เอฟ อี สามารถสั่งจองกับน้องได้เลยนะคะ รถของน้องมีรับประกันให้ทุกคัน ไม่ว่าจะมีรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับใหม่แล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้สูงสุด สาม ปี สามหมื่น โล ถ้าลูกค้าคนไหนอยากชมด้านในฝากคอมเมนต์ให้นะคะว่าสนใจ หรือว่าทักเข้ามาอีกเช่นเคยพี่ ทักเข้ามาที่ แอท เก้าเก้าเก้า จี เลยน้องแป้งส่งรูปให้ชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ